สูตรทุกสูตรเป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดมีสติในการตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นสูตรการคำนวณเลขเด่นบนสูตรอมตะค่ะ เป็นสูตรอมตะฆ่าไม่ตาย ที่แอดมินลงไว้ให้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วค่ะ สูตรนี้คำนวณเลขเด่นได้3 6 8 9นะ ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก9 1 9 2ตัวล่างออก58ค่ะ สูตรนี้ก็เข้าข้างบนนะที่เลข9นะคะ แล้วก็ลงล่างด้วยแถมข้างล่างที่เลข8นะคะ ใครที่เป็น FC ช่องนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าสูตรนี้แอดมินลงไว้ให้ยาวนานแล้วนะคะ สูตรนี้ค่ะเป็นสูตรอมตะเพราะว่า คำนวณสูตรนี้นะ ตั้งแต่ปี 62 นะคะ ต้นปี 62 ที่แอดมินคำนวณไว้จนถึงปัจจุบัน สูตรนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 62 จนถึงปัจจุบันนะคะ ผิดทั้งหมดแค่ 4 ครั้งค่ะ มีเลขเด่นทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ตั้งแต่ปี 62 นะ ตั้งแต่มกรา62 นะคะ จนถึงปัจจุบันที่คำนวณไว้ ผิด 4 ครั้ง แล้วทุกครั้งที่ผิดนะคะ มันลงล่างนะคะ มันไม่ได้ผิดหายไปไหนเลย ทั้ง 4 ครั้งมันผิดที่ผิดมันลงล่างค่ะ ถ้าใครไม่เชื่อก็มีเวลาลองไปคำนวณย้อนดูนะคะ ตั้งแต่ปี 62 ค่ะ แล้วล่าสุดนะคะ ตั้งแต่งวดวันที่ 1 ตุลา64 นะคะ 1 ตุลา64 จนถึงงวดปัจจุบันนะคะ สูตรนี้ก็เดินยังไม่มีผิดเลยนะคะ นี่นะคะยังไม่มีผิดนะ งวดนี้เข้าเลขเด่น2นะคะออก372งวดนี้เข้าเด่น7ออก037งวดนี้เข้า1ออก761เข้า5ออก258เข้า5ออก235เข้า6ออก068เข้า9และ5ออก159นะคะตั้งแต่เดือนตุลานะก็ยังไม่มีผิดนะคะสูตรคำนวณมาตั้งแต่ปี62ปีนี้ปีอะไร65 3ปีค่ะ62 63 64 65เลขเด่น8และ0คำนวณได้308เลขเด่น9ได้597นะคะ เด่น0และ5ได้ออก905ค่ะ เด่น6ออก867เด่น1 6และ1ออก618และงวดล่าสุดนะคะเลขเด่น9ก็เข้า919นี่นะคะ สำหรับสูตรนี้นะ ในงวดนี้แอดมินก็จะคำนวณคร่าวๆให้ดู6งวดนะคะไม่ยาก ใช้หน่วยล่างนำมาบวก3บวก3บวก2บวก1ค่ะ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไร หน่วยล่างในงวดนี้นะคะคือเลข2นำ2มาบวกเลขคงที่2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก1ได้1 5801เลขเด่นผลการออกรางวัล308นะคะงวดนี้เข้า0กับ8นะคะ มาลงล่างให้ด้วยนะคะ ต่อไปเลข0ค่ะ0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 3 6 8 9ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก597งวดนี้เข้าที่เลข9หลัก10นะ ต่อไปค่ะ7บวก3ได้10ใส่0 0บวก3ได้3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6 0 3 5 6ผลการออกรางวัลค่ะ905งวดนี้เข้า0กับ5ค่ะ ต่อไปนะ นำ7มาบวกนะคะ7บวก3ได้10ใส่0 0บวก3ได้3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6 0 3 5 6ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก8 6 7งวดนี้เข้าเลข6ค่ะหลัก10บน ต่อไปนำ3มาบวก3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2ได้11ใส่1 1บวก1ได้2 6 9 1 2ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก6 1 8งวดนี้ เข้าที่เลข6กับเลข1นะ110บน ต่อไปค่ะใช้0มาบวก0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 3 6 8 9ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก9 1 9ค่ะ งวดนี้เข้าเลข9ที่หลัก ร้อยและหน่วยบน และสูตรนี้นะคะก็จะเน้นที่หลัก10และหน่วยบนนะตั้งแต่ที่เดือน ตุลาที่ลงไว้ให้นะคะ เลข2จะอยู่หลัก หน่วยเลข7อยู่หลักหน่วย เลข1อยู่หลักหน่วยเลข5อยู่หลัก10เลข5อยู่หลัก10เลข6อยู่หลัก10 9และ5อยู่10หน่วยบน0และ8อยู่10หน่วยบนเลข9อยู่หลัก10 0และ5อยู่10หน่วยบนค่ะ เลข6อยู่หลักหน่วยบน6และ1มีเลข6อยู่หลักร้อยนะคะแล้วก็เลข1ยังอยู่หลัก10อยู่9 1 9ก็มีเลข9นี่นะคะเข้าทั้งหลักร้อยและ หลัก หน่วยบนค่ะ นะคะตั้งแต่1ตุลานะคะ เน้น10หน่วยบนนะคะ ในงวดนี้ค่ะคำนวณเลขได้8บวก3ได้11ใส่1นะคะ1บวก3ได้4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7ค่ะ เด่นบนนะคะ1 4 6 7ในงวดวันที่2พฤษภาคม2565ค่ะ1 4 6 7สำหรับในงวดวันที่2พฤษภาคม2565นะคะก็จะได้เลขเด่นบนคือ1 4 6 7ทีนี้แอดมินก็ลงไว้ก่อนหน้านี้1สูตรนะคะเป็นสูตรวิ่งบนล่าง1ปีค่ะในงวดนี้เลขวิ่ง จะได้เลข7และเลข0ถ้านำมาชนกับสูตรเลขเด่นนี้นะคะก็จะมีชนกันอยู่ที่เลข7ค่ะ ถ้าใครชอบเลข7ก็ลองเก็บไว้พิจารณานะคะ ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอ2พฤษภาคม2565แล้วลุ้นไปพร้อมกันค่ะใครชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ